สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฉันทำได้ค่ะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆทำขนมหัวเราะค่ะ วันนี้เราจะทำ3รสค่ะ ก่อนจะไปดูวิธีทำฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ ส่วนผสมที่จะทำขนมค่ะ เรามาเริ่มร่อนแป้งกันก่อนค่ะ แป้งสาลีเอนกประสงค์ แป้งข้าวโพด ผงฟู เบกกิ้งโซดา วานิลาผงค่ะ พอร่อนแป้งแล้วเราจะใส่เกลือค่ะ ใส่ไข่ไก่ แล้วใส่น้ำตาลค่ะ แล้วจะใส่เนยละลายค่ะ คนค่ะ แล้วก็นวดให้เข้ากันค่ะ แล้วพักทิ้งไว้ 30 นาทีค่ะ หลังจากพัก 30 นาทีแล้วเราจะแบ่งเป็น 3 ส่วนค่ะ เพราะว่าวันนี้เราจะทำรสเผือก แล้วก็รสชาโค แล้วก็รสดั้งเดิมค่ะ ใส่ผงเผือกลงไปค่ะ และนวดค่ะ ถ้าแป้งแข็งเกินไปสามารถเติมเนยละลายได้ค่ะ ใช้ผงเผือกแบบนี้ค่ะ นวดในส่วนของชาโคค่ะ ถ้าแป้งแข็งสามารถเติมเนยละลายได้ค่ะ นวดให้เข้ากันค่ะ แล้วพักทิ้งไว้ค่ะ ตัดแป้งให้เท่าๆกันค่ะ แล้วคลึงกลมค่ะ วางทิ้งไว้ มาถึงรสเผือกก็เหมือนกันค่ะ ตัดแป้งให้เท่าๆกันและคลึงกลมค่ะ รสดั้งเดิมค่ะ ตัดแป้งให้เท่าๆกันค่ะ แล้วคลึงกลมค่ะ จะได้หน้าตาประมาณนี้ค่ะ ในระหว่างนี้เราก็เอาน้ำมันลงกระทะค่ะ เปิดไฟเบาๆ วอร์มให้น้ำมันร้อนค่ะ ในระหว่างรอน้ำมันร้อนเราก็เอาขนมค่ะ ที่เราปั้นเอาไว้เมื่อกี้ค่ะ จุ่มน้ำ แล้วก็ชุบกับงาขาวค่ะ แล้วใช้มีดทำเป็น4แฉกค่ะ ตามภาพค่ะ น้ำมันร้อนได้ที่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะทอดค่ะ ทอดสักพักเดี๋ยวขนมจะลอยขึ้นมาค่ะ ระวังงาไหม้นะคะ เราจะใช้ไฟกลางค่ะ ค่อนไปทางอ่อนค่ะ อันนี้ทอดของรสดั้งเดิมค่ะ หน้าตาจะออกมาประมาณนี้ค่ะ ทอดรสชาโคค่ะ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ค่ะ ชาโคจะออกแน่นๆหน่อยค่ะ มาถึงการทอดรสเผือกค่ะ รสเผือกจะบานสวยเลยค่ะ กลิ่นหอมของเผือกค่ะ หอมลอยขึ้นมาเลยค่ะ ค่ะ ทอดเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวรอให้เย็นแล้วเราไปจัดจานค่ะ ค่ะ ขนมหัวเราะของเราหน้าตาน่าทานเลยค่ะ รสชาติก็อร่อยนะคะ ถ้าเพื่อนชอบก็เอาไปลองทำดูค่ะ ค่ะ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ